เรื่องแม่ครัวของวัดตายกลับชาติมาเกิดเป็นสุนัข เรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด คนกลับชาติมาเกิดเป็นสัตว์ สัตว์กลับชาติมาเกิดเป็นคน เรื่องของการระลึกชาติได้ อะไรทำนองนี้ มีให้ได้ประจักษ์มากมายในโลก โดยเฉพาะคนไทยชาวพุทธที่มีความเชื่อเรื่องของกฎแห่งกรรม เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว จะพิจารณาเห็นความเป็นจริงนั้นๆแต่ก็ยังมีคนส่วนหนึ่งที่ปรามาสว่ามันเป็นความงมงายของคนที่ชอบทึกทักคล้อยตาม แม่น้อยก็ไปอยู่ประจำที่วัดจังหวัดอ่างทอง ทำหน้าที่เป็นแม่ครัวใหญ่ เพราะแกมีฝีมือเรื่องอาหารเป็นอย่างดี อีกทั้งลูกหลานสมัยนี้ก็ไม่ค่อยยินดีที่จะมีผู้ปกครองร่วมในครอบครัวใหม่ของเขา อยู่วัดจึงสบายใจกว่า วัดนี้เป็นวัดปฏิบัติกรรมฐาน มีชื่อเสียงมากวัดหนึ่ง มีสาธุชนเข้ามาศึกษาปฏิบัติวิปัสสนา กรรมฐานกันมากทุกวันจนถึงเวลาค่ำ เริ่มแรกแม่น้อยก็ร่วมฝึกกับเขาด้วย แต่จิตไม่ว่าง สุดท้ายขอเอาดีทางครัวอย่างเดียว วันหนึ่งแม่น้อยสังเกตเห็นว่าหลายวันมานี้ พวกกุ้งปลาอาหาร เนื้อต่างๆมักจะถูกขโมยไป จึงซุ่มจับขโมยอยู่เงียบๆ และแล้วก็จับได้ว่าหมาน้อยตัวหนึ่ง มาแอบคาบเนื้อปลาไปเป็นประจำ อันที่จริงแม่น้อยไม่ใช่คนใจดำอำมหิตแต่อย่างไร แต่วันนั้นอารมณ์เสียดายเนื้อสัตว์ที่ซื้อมา จึงลืมคุณค่าของเนื้อสัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่ตรงนั้น แม่น้อยได้ยกหม้อน้ำเดือดๆทั้งหม้อ สาดโครมไปที่เจ้าหมาน้อยเสียงร้องแสดงความเจ็บปวดและตกใจสุดขีดของมัน ทำให้คนรอบข้างต้องวิ่งออกมาดูกันหมด ส่วนแม่น้อยก็ตกใจในการกระทำของตัวเอง แต่ก็สายไปเสียแล้ว แม่น้อยใจสั่นเดินตามหาหมาน้อยตัวนั้นที่ค่อยๆลากขาเซสั่งไปถึงหลังป่าช้า แม่น้อยเห็นมัน หมดแรงล้มลงในที่นั้น แม่น้อยเห็นแม่หมาขาหลังพิการทั้งสองข้าง อีกทั้งกำลังตั้งท้องอยู่ มันมองดูแม่น้อย และมองดูหมาน้อย ที่เจ็บปวดจนหมดสติล้มลงตรงหน้า ด้วยสายตาหวาดผวาอย่างยิ่ง แม่น้อยน้ำตาไหลพรู รู้ได้ด้วยจิตสำนึกว่าหมาขโมยตัวนี้อาจจะเป็นลูกของแม่หมาพิการตัวนั้น มันคงจะไปขโมยอาหารมาเลี้ยงแม่พิการของมันเพื่อชดเชยความผิดบาปที่ก่อกรรมไว้กับหมาน้อยและแม่ของมัน แม่น้อยเอาอาหารเหลือจากพระฉันเพลแล้วไปเลี้ยงดูหมาทั้งสองตัวไม่กี่วันต่อมาหมาน้อยที่ถูกน้ำร้อนลวกก็ตายลงเพราะทนพิษน้ำร้อนลวกไม่ไหว แม่หมาร้องโหยหวนอยู่หลายคืนติดๆกัน จากนั้นเป็นต้นมาแม่น้อยที่เป็นคนสนุกสนานชอบหยอกล้อใครๆก็กลายเป็นคนเงียบขรึมซึมเศร้าอีกไม่กี่วันต่อมาทางวัดจัดงานฉลองรับต้นกฐินเป็นวันที่ต้องทำอาหารเลี้ยงพระเลี้ยงคนมากมาย แม่น้อยต้องรับงานหนักตื่นแต่เช้าก่อไฟฟืนต้มน้ำหม้อใหญ่ไว้ ระยะนี้แม่น้อยใจคอไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่ๆก็เหยียบพลาดหล่นจากชานครัวชั้นบนลงมาที่พื้นครัวชั้นล่าง เคราะห์ดีที่ชานครัวชั้นบนไม่สูงมากแต่อย่างกับเจาะจงแม่น้อยหล่นลงตรงหม้อน้ำต้มเดือดใบใหญ่ชั้นล่างพอดี วินาทีนั้นถ้าหากไม่ใช่แม่ประคองหูไวตาไวมือไว ผลักร่างของแม่น้อยให้ห่างออกไปก่อนจะปะทะหม้อน้ำร้อนเพียงแค่คืบแม่น้อยคงจะสุกอยู่ในหม้อใบใหญ่นั้นเสียแล้ว แต่ถึงกระนั้นขาของแม่น้อยก็ฟาดลงกับหม้อน้ำอย่างแรงมีผลทำให้หม้อน้ำเอียงคว่ำน้ำเดือดเดือดราดถูกแม่น้อยไปครึ่งตัว แม่น้อยไปตายที่โรงพยาบาลในวันที่สามเพราะทนพิษบาดแผลน้ำร้อนลวกไม่ไหว วันรุ่งขึ้นหลังจากที่แม่น้อยตายแม่หมาพิการหลังป่าช้าออกลูกมาหกตัวทุกตัวอ้วนท้วนน่ารักพอลืมตาก็ออกมาหากินเองได้ทันที ลูกหมาตัวหนึ่งสีขาวจุดดำท่านเจ้าอาวาสบอกว่ามันคือแม่น้อยกลับชาติมาเกิดขอให้แม่ชีที่วัดเลี้ยงดูให้ดี ครั้งแรกทุกคนยังไม่ปักใจเชื่อคิดว่าหลวงพ่อล้อเล่นแต่พอเรียกมันว่าแม่น้อยมันก็รู้ตัว พอโตขึ้นแม่น้อยรู้จักคาบปิ่นโตติดตามหลวงพ่อไปบิณฑบาตพอกลับถึงวัดมันจะถวายปิ่นโตอาหารลงบนผ้าที่หลวงพ่อรองรับเหมือนสีกาที่ไม่กล้าแตะจีวรของหลวงพ่อหลวงพ่อเองก็ไม่เคยแตะต้องหมาสีกาแม่น้อย ยิ่งกว่านั้นหมาสีกาแม่น้อยยังรู้จักหมอบกราบเฝ้าพระทำวัดฟังเทศฟังธรรมเป็นประจำเช่นนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วว่าแม่น้อยกลับชาติมาเกิดใหม่ วันนั้นเมื่อเรามาเยี่ยมแม่น้อยเห็นรถเจ๊ปุ๋ยแต่ไกลก็จำได้เพราะเจ๊ปุ๋ยมาเยี่ยมบ่อยแต่ข้าพเจ้าเพิ่งจะมาเป็นครั้งแรกแม่น้อยแสดงอาการตื่นเต้นดีใจเหมือนรู้จักกันมาเก่าก่อนเธอยืนขึ้นใช้ขาหน้าสองขาเกาะบนหน้าขาของข้าพเจ้ามองดูข้าพเจ้าเหมือนจะพูดอะไรและน้ำตาก็ไหลพรากข้าพเจ้าเรียกได้คำเดียวว่าแม่น้อย แล้วเราก็ร้องไห้ไปด้วยกัน เจ๊ปุ๋ยรีบอุ้มแม่น้อยออกไปจากข้าพเจ้าตัดบทว่าเราไปกราบหลวงพ่อกันเถอะ หลวงพ่อเล่าเรื่องราวของแม่น้อยให้เราฟังอีกมากมายอันเป็นประจักษ์หลักฐานแม่น้อยเองซุกอยู่ข้างเจ๊ปุ๋ยนิ่งฟังอยู่ตลอดเวลา เจ๊ปุ๋ยแกะขนมจะใส่จานให้แม่น้อยแต่ครั้งนี้ไม่รู้ทำไมเจ๊ปุ๋ยจะชวนชิมอย่างไรแม่น้อยก็ไม่ยอมกินข้าพเจ้าจึงพูดกับแม่น้อยว่า เมื่อก่อกรรมใดไว้ก็ต้องชดใช้ผลกรรมนั้น ใครก็ไม่อาจชดใช้แทนกันแม้ชาตินี้จะต้องมาเกิดเป็นกายสุนัขแต่ก็ยังมีบุญได้อยู่วัดติดตามรับใช้หลวงพ่อขอให้จิตสำนึกดีของแม่น้อยจงคงอยู่เรื่อยไป หมั่นฟังธรรมสำนึกขอขมาเป็นสุนัขก็กลับชาติเป็นคนได้อีกนะแม่น้อย แม่น้อยเหมือนกับจะได้คิดจากคำพูดของข้าพเจ้าเธอจึงยอมกินขนมจนหมดจาน สุดท้ายเราพากันขึ้นรถกลับแม่น้อยยังยืนกระดิกหางส่งเราจนลับตา